ฉันคือนี้ที่ไม่ได้เรื่องโอยามะมาฮิโร่เมื่อเทียบกับน้องสาวมิฮาริที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแล้วฉันรู้สึกซับซ้อนขึ้นมาเลยเลือกเป็นฮิคิโคโมริตลอด2 ปีที่ผ่านมา ขณะที่กำลังค้นหาเกมอยู่ วันนั้นฉันก็เหมือนถูกเกมดึงดูดเข้าฉันก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามิฮาริได้แอบเอายาที่น่าสงสัยเข้ามาใส่แล้วพอลืมตาขึ้นมา ฉันก็กลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว
อวสานพี่ชาย
อวสานพี่ชาย ถึงจะกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วแต่ก็หยุดเล่นเกมไม่ได้เลยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะไปถึงจุดที่ไม่มีใครไปถึงแล้วล่ะ ฝนฟ้าคะนองไฟดับเลยโอ้ยมิฮาริ อยู่ที่ไหนนะมิฮาริ เอ๊ะเป็นอะไรไหมมิฮาริ ขอโทษที่เสียมารยาท เหมือนจะดับแค่แถวนี้นะ ไฟคงไม่มาง่ายๆล่ะไม่ไหวไม่ไหวให้ตายสิ งั้นก็หาอะไรมาจุดไฟกันก่อนเถอะ งั้นก็ เทียนหอมเหรอ ใครเด็กให้มานะ เอ้ยไม่มีเครื่องปรับอากาศก็เริ่มหนาวแล้วสิเอาผ้าห่มมาคลุมตัวด้วยกันเถอะนะ โถตกใจหมดเลย ว่าแล้วยังกลัวเสียงฟ้าร้องอยู่สินะ ยังกลัวอะไรล่ะฟ้าร้องก็ต้องน่ากลัวอยู่แล้วสิ เอ้ยขอโทษขอโทษ จะว่าไปแล้วตอนนี้เธอยังเด็กนะ พี่จ๋าพี่จ๋า โอนะโอนะ ดูสิไม่เป็นไรแล้วนะมานอนกับพี่สิ ฟ้าร้องทีไรก็ร้องไห้ทุกทีเลย เอ๋จำไม่ได้เลย อ๋อ หรือว่าเมื่อกี้พี่ชายจะ เอ๊ะเป็นอะไรไหมมิฮาริ ฮะ <laughs> ก็ฟ้าร้องมันน่ากลัวนี่นะ เอ๊ะคราวนี้อะไรอีกล่ะ เอาเถอะ หลับไปทั้งแบบนี้เลยเหรอเนี่ย อ๋อ มิฮาริเนี่ยดูไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็นอนพักซะเถอะนะ ก็เหนื่อยมาตลอดเลยนี่นะ หนึ่ง สอง
อีจิจิชะ
อีจิจิชะ